สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พามาทำความสำเร็จลับที่เราคุ้นเคยกันอีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือซีรีส์เก็บความสำเร็จลับโดยการสู้กับ monster สิบ ครั้งนั่นเองค่ะ เนื่องจาก patch หนึ่งจุดสาม นะคะ ได้ทำการเพิ่มตัวละครธาตุจินภาพมาอีกหนึ่งตัวละครนะคะ ก็คือพี่เจ้ายนจันทราของเรานั่นเองค่ะ เราก็เลยสามารถทำทีมตัวละครธาตุจินภาพได้ครบทั้งสี่ตัวละครแล้วนะคะ ก็เลยมีความสำเร็จลับใหม่ออกมาด้วยนะคะ โดยที่เราต้องใช้ทีมตัวละครธาตุจินภาพสี่ตัวละครค่ะตอนนี้นะคะธาตุจินภาพก็จะมีพี่เศร้ายน ลุงเวล คุณอยู่กง พี่หลัวชานะคะ เราก็ใส่เข้าทีมไปเลยนะคะ สี่ตัวละครค่ะ เปลี่ยนตัวละครในทีมของเราเรียบร้อยนะคะ ใครที่มีตัวละครธาตุจินภาพไม่ครบ สี่ ตัวละครนะคะ ก็สามารถไปยืมเพื่อนหรือผู้สนับสนุนให้ครบทีม สี่ ตัวละครได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจบ monster ได้เร็วๆนะคะ ก็สามารถไปยืมตัวละครธาตุจินภาพของคนอื่นที่เขาปั้นมาแล้วก็ได้นะคะ จะได้จบ monster ได้เร็วๆค่ะ ทีมจินภาพตอนนี้ก็มีครบ สี่ ตำแหน่งเลยนะคะ มี ดี พี เอส หลักคือพี่เจ้ายน ซับ ดี พี เอส คือลุงเวล support คือคุณอยู่กงนะคะ ส่วนตัว heal ก็คือพี่หลัวชานะคะ ก็สามารถตี monster ที่ไหนก็ได้เลยนะคะ ทีมนี้ไม่ตายก่อน monster แน่นอนค่ะ กติกาก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ตอนสู้กับ monster ตัวละครของเราตายหลายตัวก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเราต้องตี monster ผ่านด่านได้รับของรางวัลได้จนจบค่ะ ต้องมีตัวละครของเราอย่างน้อยหนึ่งตัวที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ถึงยังทำเก็บ achievement ลับนี้ได้อยู่นะคะ พอเราเปลี่ยนสมาชิกทีมให้เป็นตัวละครธาตุจินภาพทั้งสี่ตัวละครแล้ว เราก็ไปสู้กับ monster ได้เลยนะคะ เราต้องสู้กับ monster ทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ เราจะไปสู้กับ monster ตาม map ก็ได้นะคะ สู้สะสมให้ครบ สิบ ครั้ง หรือว่าจะลงดันฟาร์มก็ได้ค่ะ กดท้าทายทีละหนึ่งครั้งนะคะ ไปเรื่อยๆจนครบ สิบ ครั้งก็ได้ค่ะ ถ้าเราอยากเคลียร์ monster ได้ไวๆนะคะ แนะนำดันสมุดอัพ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครค่ะ เคลียร์ monster ได้ง่ายได้เร็วที่สุดแล้วนะคะ พอสู้กับ monster ครบ สิบ ครั้งนะคะ ก็จะได้รับความสำเร็จลับขึ้นมาเลยนะคะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่ากฎของจินตภาพ ชนะการต่อสู้ สิบ ครั้งโดยที่มีตัวละครประเภทจินตภาพอยู่ในทีม สี่ ตัว ได้รับเพชร ห้า เพชรค่ะ ความสำเร็จลับสู้ สิบ ครั้งของทีมจินตภาพก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คาดเดาว่าในอนาคตใช้ทีมควอนตัม สี่ ตัวละครสู้ สิบ ครั้งต้องมีมาแน่ๆเลยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ช่องเรามี playlist ความสำเร็จลับแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถไปตามย้อนดูคลิปอื่นๆได้ในช่อง playlist ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ